ก็เพราะมีเธอเป็นภูมิคุ้มกันและกัน เห็นเธอบ่นว่าเหนื่อยแต่เธออย่าเพิ่งท้อความฝันกำลังจดจ่อใกล้ถึงเส้นชัย เหนื่อยกับงานมาทั้งชีวิตเหนื่อยอีกนิดก็ไม่เป็นไรให้ใจนำทางก้าวไป ด้วยไออุ่นของความรัก กลัวแต่ความลำบาก อย่าพรากเธอไปเลยนะ ล้มลุกคลุกคลานกันมาแม้ยังลำบาก สักวันสองเราต้องมี ความฝันที่ย้อยทีละชาเหนื่อยนักเราก็หยุดพักตั้งหลักแล้วเริ่มต้น ใหม่ ก็เพราะมีเธอเป็นภูมิคุ้มกันและกันถ้าฟ้ายังมีตะวัน เธอคู่กับฉันตลอดไป กี่ปัญหาที่คอยท้าโถมโจมตีใจเราไม่ได้ วัคซีนหัวใจ ป้องกันไม่ให้ ใจท้อ ขอเพียงเธอเชื่อมันฝ่าฟันด้วยความศรัทธา พร้อมข้ามกำแพงภูผาเราต้องสู้ต่อ ช่วยต่อจิ๊กซอว์ความฝันกุมมือช่วยกันถักทอ ภูมิคุ้มกันและกันดีพอ เราจะก่อฝัน ให้เป็นจริง
ขายยังไงขายยังไง หนึ่ง
จ้า
ค่ะ
ทอน
ขอบคุณค่ะ
และทอน
ขอบคุณนะคะ
เอารวยๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ร้อนไหมอ่ะไปขายต่อ
เอ๊ะว่าไงเรื่องเงินอะ
อ๋อขอผัดไปนิดนึง
ขายของอะไรยังไงไม่เคยที่จะเอาเงินมาให้เลย
โทษครับมันขายไม่ค่อยดีครับ
ขอผัดไปก่อนนะคะ
มันไม่ได้หรอกนะ
วันนี้ อีกสัก 4-5 วัน
เมื่อไหร่ล่ะ
ก็อีกสัก 4-5 วันนะครับ
จัดการเลยซิว่ากุ้ยช่ายมันอร่อยจริงหรือเปล่าเห็นว่าขายดิบขายดีนักหนา
น่ากินนะเจ๊
มึงลองชิมดูซิว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าล่ะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนั้นแหละมึงก็เลือกเอาเลยตามใจ
อันนี้แฟนผมนะครับ
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอาจจะเอาเมียแกไปขัดดอกก่อนนะ
พอเจ๊
ชิมดูซิกุ้ยช่ายเขาอร่อยไหม
ตกลงจะเอาไปดีไม่ดีเนี่ยดูซาลาเปาลูกเล็กเหลือเกินเนี่ย
ผมขอพี่
เออจัดการเลยมานี่เลยเธอ
ฮะ
เจ๊ครับผมขอเถอะครับ
อย่างนี้ได้ยังไงขออะไรล่ะฉันไม่ยอมหรอกนะวันนี้เย็นนี้ฉันจะเอาเมียแกไปก่อนแล้วเย็นนี้แกเอาเงินไปให้ฉัน
ค่ะเจ๊
เจ๊ผมขอด้วยครับ
พวกมึงมานี่ซิมาจัดการเลยเนี่ยมันไม่ยอมเนี่ยมึงจับเมียมันไปเลย
มานี่เธอ
มานี่
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ให้คน
มานี่เลย พี่ผมขอ
ไป
นู้นไปฝั่งนู้นก่อนนี่มานี่
พี่ผมขอเถอะนะ
เออ
ฉันก็ไม่อยากที่จะพูดไม่อยากจะที่ทำร้ายอะไรเธอเลยนะฉันก็เห็นว่าเธอเป็นคนทำมาหากิน ไม่ใช่ฉันไม่เข้าใจ
ครับผม
แต่วันนี้เจอตั้งแต่ที่เธอยืมมาเนี่ยมันเป็นเวลากี่เดือนแล้วว่าจะทำยังไง
เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะหาให้ครับ
เอ๊ะ เอาเมียมึงไปก่อนก็แล้วกัน
อยู่นี่ก่อนเลยเดี๋ยวพากัดเดาก่อนบาง
โอ้พี่ผม
จัดการ
เอาเปล่า
ขอพี่
เอ๊ะ ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ครับเอง ขอด้วยครับ
ขอใช่ไหม
ไม่ต้องไปจัดการมัน จำไว้นะถ้าเย็นนี้มึงไม่เอามาให้มันจะหนักกว่านี้นะเอส มึงเจอหนักกว่านี้แน่เอส
ครับแต่เย็นนี้ผมรีบเคลียร์ให้ครับ
ไปพวกมึงกลับ
ก็เพราะมีเธอเป็นภูมิคุ้มกันและกันถ้าฟ้ายังมีตะวัน เธอคู่กับฉันตลอดไป กี่ปัญหาที่คอยท้าโถมโจมตีใจเราไม่ได้ วัคซีนหัวใจ ป้องกันไม่ให้ ใจท้อ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอเสมอ จะเคียงข้างเธอตรงนี้สู้ไม่มีท้อ ขอเพียงเธอนั้นเชื่อมั่น ตัวฉันเท่านั้นพอ ช่วยกันก่อความฝันให้เป็นจริง
ก็เพราะมีเธอเป็นภูมิคุ้มกันและกัน ถ้าฟ้ายังมีตะวัน เธอคู่กับฉันตลอดไป กี่ปัญหาที่คอยท้าโถมโจมตีใจเราไม่ได้ วัคซีนหัวใจ ป้องกันไม่ให้ใจท้อเป็นภูมิคุ้มกันและกัน เท่านั้น ก็พอ